x ray ห้องตรวจวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเห็นการทำงานของคุณหมอถึงในห้องตรวจ นักกีฬากับการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่หนีกันไม่พ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีวิธีเยียวยารักษาอย่างไร วันนี้ได้รู้กัน ใครที่อยู่ดีๆก็มีขุยขึ้นตามตัวทั้งคันทั้งแสบ อาการเหล่านี้คืออาการอักเสบของผิวหนังชนิดหนึ่งที่เราเรียกมันว่าสะเก็ดเงิน
วันนี้มาหาหมอเพราะกระดูกข้อเท้าร้าวค่ะ เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเกิดขึ้นเพราะการซ้อมวิ่งมันก็เป็นอาการมาเรื่อยๆแล้วมันก็เจ็บหนักจนข้อเท้าร้าวกังวลว่าจะไม่ได้วิ่งให้ทีมชาติอีกแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเจ็บหนักแล้วมันก็อาจจะได้ผ่าตัดแล้วก็เล่นไม่ได้เลยค่ะ
วันนี้ผมพาคนไข้มาหาคุณหมอแล้วครับอืม
ครับ เป็นอะไรครับวันนี้
เจ็บข้อเท้าค่ะ
ข้างขวาเหรอครับไปทำอะไรมาถึงเจ็บอะครับ
ข้างขวาค่ะ ซ้อมกีฬาค่ะ
เล่นอะไรเอ่ย
นักวิ่งค่ะกีฬา
เป็นนักวิ่งนะ เราเป็นนักกีฬาประจำสำหรับทีมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันบาดเจ็บยังไงนะครับ
มันวิ่งแล้วมันก็เจ็บ
พลิกไหม
ไม่พลิกค่ะ
ไม่พลิกอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาเลยนานแค่ไหนล่ะครับ
ค่ะ ประมาณสามเดือนนะคะ
สามเดือนนะ แล้วรักษายังไง ประคบเย็นกินยาหรือว่า
ประคบเย็นประคบร้อนด้วยค่ะ
แล้วยังซ้อมหนักเหมือนเดิม
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าช่วงที่ก่อนที่จะเป็นเนี่ยเราซ้อมหนักขึ้นกระทันหันไหม หรือว่าซ้อมปกติเลยเหมือนเดิมเลย
ซ้อมปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ
ล่ะครับ อ่ะไหนขอหมอดูนิดนึงนะครับ อ๋อ ก็จะเห็นว่าหลังเท้าตรงนี้บวมกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้
นี่คืออาการอักเสบใช่ไหมคุณหมอครับ
ใช่ครับ มันมีอาการอักเสบแล้วก็บวมนะครับ อ่ะเดี๋ยวนั่งใหม่นะ อ่ะขายกขึ้นมานะครับ โอเค ปกติเวลาตรวจเราก็จะตรวจหมดนะครับ ก็ตั้งแต่คลำชีพจรขยับดูเจ็บมากขึ้นไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
อันนี้เราจะตรวจในตำแหน่งที่คิดว่าตรงกับการบาดเจ็บนะครับ ตรงนี้เจ็บไหม เจ็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้เจ็บด้วยไหมครับ ไม่เจ็บนะ ตะตุ่มเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
ด้านในนี่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่นักกีฬาก็จะเป็นข้อเท้าแพลงนะครับ ซึ่งมันจะเจ็บเฉพาะด้านนอกนี่
อืมส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
นะครับ ส่วนใหญ่ครับ ซึ่งน้องคนนี้เป็นตำแหน่งหลังเท้านะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับ มันมีกระดูกชิ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นตรงกลางของเป็นหัวใจของเท้าเลย
ครับผม
ซึ่งถ้าบาดเจ็บก็จะยากนิดหนึ่ง แล้วเวลาวิ่งนี่ใส่รองเท้าตะปูหรือว่ารองเท้าธรรมดาครับ
ก็แล้วแต่ตอนค่ะไอ้บางถ้าวอร์มก็ใส่รองเท้าวอร์ม
อืม
ถ้าวิ่งก็ใส่รองเท้า
ซ้อมซ้อมเวลาเช้าเย็นหรือกลางวัน
ค่ะ
ซ้อมตอนเที่ยงบ้างไหม
เช้าเย็น ไม่ค่ะ
ไม่นะ
เวลามันเกี่ยวข้องด้วยเหรอครับ
เกี่ยวครับคือคือถ้านักกีฬาที่เคยซ้อมเวลาตอนเช้าเนี่ย
ยังไงครับ
อุณหภูมิที่พื้นเนี่ยมันจะเย็น เนื่องจากผ่านกลางคืนมาแต่ถ้าซ้อมตอนเที่ยงหรือตอนกลางวันตอนเย็นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
พื้นมันจะมีพลังงานเยอะ คือมันร้อนมาก เวลากระแทกไปบนพื้นร้อนๆ ร่างกายก็จะแอบสอบพลังงานมา ทำให้บาดเจ็บง่ายขึ้น
โอ้โห
นะครับ ก็เกี่ยว ก็เกี่ยว
แต่แต่นักกีฬาเวลาเขาซ้อมเนี่ยเขาก็ต้องมีรองเท้าอยู่แล้วชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอครับคุณหมอแต่มันก็ส่งผลเหมือนกันเหรอฮะอุณหภูมิ
ใช่ครับใช่ คือรองเท้ารองเท้าส่งผลครับ รองเท้านักวิ่งบางนิดเดียวนะครับมีพื้นบาง
อืม
แล้วก็มีตะปูเพื่อให้เกาะพื้น คือหนักจะวิ่งช้า
ครับ
อันนี้บางจะวิ่งเร็ว แต่ข้อเสียคือมันจะบาดเจ็บง่าย
อ๋อ
กระแทกแล้วก็บาดเจ็บได้ง่าย
แล้วถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปล่ะครับที่ไม่ได้มีอาชีพเป็นนักกีฬาแบบน้องเขากิจวัตรประจำวันในการใช้ชีวิตเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเป็นแบบน้องนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ คือคนปกติเนี่ยถ้าเกิดใช้งานมากและรองเท้าแข็งนะครับ ที่เราเจอได้บ่อยๆก็คืองานที่ต้องเดินเยอะๆ เช่นที่อย่างผมเจอนี่คือพยาบาล พยาบาลเขาจะต้องใส่รองเท้ามีส้นนิดนึง เวลาเดินเยอะเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่ากระดูกร้าวจากการใช้งานมากได้พอสมควร มันจะเจ็บเฉพาะจุด
อืม
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดที่กระดูกกระดูกหลังเท้ามากกว่านะครับ แต่ของน้องของน้องเขาเกิดที่กระดูกกลางฝ่าเท้า ซึ่งเจอได้น้อยกว่า แต่สำคัญกว่าคือต้องรักษา
นะครับอืม
นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะส่งไปตรวจเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าการตรวจร่างกายเนี่ยก็จะพอบอกได้คร่าวๆว่าสงสัยจะมีกระดูกบาดเจ็บนะครับ เอ็กซเรย์ก็จะพอเห็นว่ากระดูกร้าวหรือเปล่า
เอาละครับคุณหมอตอนนี้ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มาแล้วนะครับ
ครับผมก็ X
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราส่งไปเอ็กซเรย์ที่เท้านะครับ กระดูกชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูโมเดลนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นรูปเท้าของเราพอดีนะครับ กระดูกตรงนี้มีเขาเรียกกระดูกกลางฝ่าเท้าจะประกอบไปด้วยกระดูกสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งกระดูกชิ้นที่เราสงสัยตรงที่น้องเจ็บเขาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งตรงกับกระดูกที่เป็นรูปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีรอยเงาดำๆตรงนี้ ก็คือน้องเขามีอาการไม่เยอะนะครับ ก็คือกระดูกมันร้าวนิดเดียว
อ๋อ
นะครับ ก็เป็นกระดูกที่หลังเท้าร้าวนะครับ ซึ่งถ้าเจอตอนนี้ดีรักษาได้ง่ายนะครับ เพราะว่ากระดูกยังไม่เคลื่อนออกจากกันนะครับ
เอ๊ะแล้วแล้วไอ้กระดูกร้าวแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดจากการที่น้องเขาใช้ซ้อมหนักหรือว่ายังไงฮะ
ซ้อมหนักครับ ซ้อมหนัก
แล้วนักวิ่งคนอื่นทำไมไม่เป็นนะฮะคุณหมอครับหรือว่า
ก็ เขาคือมีหลายปัจจัยที่จะทำให้กระดูกร้าวได้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งอายุเพศผู้หญิงนี่จะร้าวง่ายกว่าผู้ชายนะครับ เพราะมีฮอร์โมนที่แตกต่างกันนะครับ ความผอมนะ ความผอมเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้กระดูกไม่แข็งไม่แข็งเท่าคนอื่น ลักษณะรูปเท้านะ เช่นคนเท้าแบนก็จะมีการบาดเจ็บพวกนี้ได้ง่ายนะครับ เท้าแบนคือไม่มีอุ้งเท้า เวลาวิ่งมันก็จะมี
แรงกระแทก
แรงกระแทกมาก
เข้าไปเยอะ
มากกว่าใช่
นะครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีถ้าน้องยังฝืนซ้อมไปต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงขึ้นนี่สุดท้ายจะเป็นยังไงฮะถ้ากระดูกชิ้นนี้แตกไป
ก็ มีตั้งแต่เป็นไม่เยอะก็คือมันโชคดีหายเองได้นะครับ ซึ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นไกครึ่งหนึ่งคือไม่ซ่อม ไม่ซ่อมร่างกายไม่ซ่อมตัวเองกระดูกมันจะร้าวเพิ่ม ก็เหมือนรอยแครกมันแตกเพิ่ม
ครับ
จนสุดท้ายกระดูกมันแยกจากกัน
ก็ใช้งานไม่ได้เลยทีนี้
อ่าคราวนี้กลายเป็นเท้ามันจะเบี้ยวออกไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ข้อเสื่อม
แล้วกลับมาวิ่งเหมือนเดิมไม่ได้
สุดท้ายวิ่งไม่ได้ เดินก็เจ็บแล้วครับ
อ่ะแล้วอย่างน้องนี่นะครับถือว่าไม่เยอะมาก
ไม่เยอะครับ
เป็นเส้นบางๆ
ครับก็
วิธีการรักษานี่ยังไงครับหลังจากที่เราได้รู้อาการของน้องเขาแล้วเนี่ยครับ
ก็อย่างแรกเลยก็อาจจะต้องลดโปรแกรมการฝึกซ้อมนะครับ คือตอนนี้ซ้อมหนักจนกระดูกร้าว ต้องหยุดซ้อมที่มีการกระแทก
ครับ
แต่พวกนี้เขาเป็นนักกีฬาอาชีพหยุดเลยไม่ได้ เดี๋ยวกล้ามเนื้อลีบนะครับ
ครับ
เราก็จะเปลี่ยนโปรแกรมการฝึกซ้อม เช่นก็เข้าจิมเวท
อืม
ทำได้ weight weight training ทำได้ทุกอย่าง
เพิ่มกล้ามเนื้อ
ใช่ ส่วนการ train cardio หัวใจพวกนี้หัวใจเขาต้องเต้นสม่ำเสมอตลอด เราก็จะให้ไปเล่นกีฬาที่ไม่กระแทก เช่นจักรยานปั่นนะ เครื่องโยกเขาเรียก elliptical trainer นะครับ พวกนี้ก็ switch คือเปลี่ยน
ครับเปลี่ยนพฤติกรรม
นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการฝึกซ้อม
ถ้าสมมติทุกอย่างหายดีเป็นปกติแล้วน้องก็สามารถกลับมา
ได้ครับ
ใช้ได้เหมือนเดิมไหมครับร่างกายของเขา
ได้ครับ ควรจะซ่อมแล้วบางคนอาจารย์บางคนว่าดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ากระดูกที่ซ่อมตัวมันจะหนาตัวกว่าเก่า ก็พูดง่ายๆสมรรถภาพมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะ บางคนหายอ้าวหายแล้วรู้สึกดีขึ้น ก็เป็นเป็นไปตามการรักษาที่ให้
นะครับแล้วสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่
ครับ
ไม่อยากจะกระดูกเท้าร้าวแบบนี้เลย
ครับ
มีวิธีป้องกันยังไงหรือว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมยังไงได้บ้างครับ
ครับ ครับ ก็การดูแล สุขภาพเท้าเนี่ยมีความสำคัญ บางคนให้ความสำคัญน้อยนะครับ รองเท้าที่ใส่เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกีฬาแต่ละชนิดที่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ อย่างเช่นกีฬาวิ่งเนี่ย รองเท้าที่วิ่งทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นก็จริง แต่ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเวลาฝึกซ้อมเนี่ยผมแนะนำให้ซ้อมบนพื้นที่นิ่มขึ้น หรือใช้รองเท้าที่หนาขึ้นนะครับ อย่าซ้อมบนลู่วิ่งตลอดเวลา ซ้อมบนลู่วิ่งตลอดเวลาก็จะเกิดการบาดเจ็บสะสม และเกิดการร้าวในที่สุดนะครับ ถ้ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยให้รีบรักษา เพราะว่าถ้าบาดเจ็บเล็กน้อย บางคนพยายามวิ่งไปฝืนเอาตรงตำแหน่งที่ไม่ควรลงลง
มันยิ่งบาดเจ็บเยอะเข้าไปใหญ่
อ่ามันก็พลิกซ้ำได้ง่าย ไปเกิดการบาดเจ็บตำแหน่งอื่น ซึ่งจะทำให้รักษาซับซ้อนขึ้นไปอีก
คุณหมอครับ ดูอาการของน้องแล้วแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายังเริ่มต้นอยู่
ใช่ครับ
ยังไม่หนักมาก
ครับผม
นะครับ น้องครับ มีอะไรสงสัยอยากจะถามคุณหมอไหมครับ
ครับ
หนูต้องพักฟื้นนานไหมคะ
อ๋อ กระดูกเนี่ยนะครับ มันจะซ่อมตัวเองนะครับ โดยปกติแล้วกระดูกทั่วไปจะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับ แต่ในกระดูกที่เราลงน้ำหนักตลอดเวลาเนี่ย กระดูกเท้าเนี่ยนะครับ อาจจะใช้เวลานานถึง สอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาย ถ้าเรากินอาหารครบ กินแคลเซียมอยู่ตลอดเวลา กินวิตามินที่หมอเสริมให้ ก็จะทำให้การซ่อมตัวดีขึ้นนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อมัดอื่นแข็งแรง คือเทรนนิ่งอย่างเหมาะสมอยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ย เราจะกลับไปซ้อมได้เท่าเดิมนะครับ
ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกัน
เป็นเดือนเหมือนกันครับ
นะครับ เอ๊ะคุณหมอครับ เห็นคุณหมอบอกว่าอาหารมีผลต่อกระดูกมาก โดยเฉพาะแคลเซียม
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดคนทั่วไปไม่อยากจะข้อเท้าแตกกระดูกแตก ทานแคลเซียมเสริมไปเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็คนปกติเนี่ยมวลกระดูกแข็งแรงที่สุดประมาณช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า
ครับ
นะ ภาษาชาวบ้านก็พีคของชีวิตนะครับ การสะสมแคลเซียมมาตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยถือเป็นกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กละ ถ้าการกินที่พ่อแม่ให้กินนมเยอะๆ หรือว่ากินอาหารที่มีแคลเซียมเยอะ เช่นปลา ผักใบเขียว ถั่ว เนย เนยแข็ง นะครับ ก็จะทำให้มวลกระดูกเราแข็งกว่าคนอื่น พออายุ สามสิบ สามสิบห้า แข็งกว่าคนอื่น พอถึงเวลากระดูกมันเริ่มบาง เราก็มีต้นทุนที่ดีกว่า
อ๋อ แคลเซียมที่ว่านี่ต้องมาจากอาหารหรือว่าเป็นแคลเซียมเม็ดได้เลยฮะ
ได้ทุกอย่างครับ
ได้เหมือนกัน
ได้ทุกอย่างครับ อาจจะบางคนบอกว่าชอบกินนมกินเยอะนะครับ วันหนึ่งกินลิตรสองลิตรก็พอกินได้ แต่บางคนบอกกินไม่ได้ก็ต้องกินอาหารเสริมช่วยนะครับใจ
แสดงว่าอุปกรณ์พฤติกรรมการการใช้ชีวิต
ครับ
ส่งผลต่อเท้าหมดเลยนะฮะ
การ warm up การ cool down เนี่ยสำคัญนะครับ
เออ โอ้เดี๋ยวนี้บางคนเขาเขาไม่ใส่ใจในเรื่องแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับไปถึงก็เล่นเลย
อ่าใช่
เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย
ใช่ครับใช่
นะครับ แต่สำหรับน้องนี่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับเดี๋ยว
อ่ารักษาหาย
พักฟื้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปฟิตใหม่ได้เหมือนเดิม
ได้ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็น้องด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคของกระดูกเท้านะครับ ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับน้องครับ
เป็นผื่นขึ้นตามมือแล้วตามเล็บมือก็เลยอยากจะมาปรึกษาหมอว่ามันสาเหตุเกี่ยวกับอะไร เป็นมา สักอาทิตย์หนึ่งล้างถ้วยล้างจานทำงานบ้านอย่างนี้อยู่ๆเม็ดมันก็ขึ้นตามซอกมือตามเล็บมือแล้วก็ใหม่ๆมันก็คันพอเราเกามันก็ลามเป็นน้ำเหลืองออกมาอย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยมาปรึกษาหมอค่ะ
วันนี้ผมพาญาติผู้ใหญ่มาไลฟ์อีกแล้วครับท่าน
ครับผม
ญาติผู้ใหญ่วันนี้เป็นเรื่องของโรคผิวหนังนะครับ
ค่ะพอดีมีเล็บมันมีจุดขาวๆอย่างนี้ค่ะ
ที่เป็นแบบนี้
เพราะเกี่ยวกับอะไรคะที่เป็นเชื้อราหรือโรคสะเก็ดเงิน
อ๋อแสดงว่าคุณป้าหนึ่งคุณป้าสงสัยปัญหาที่เล็บนะครับ
อ๋อ
ค่ะที่เล็บก่อนเพราะมันเป็นที่เล็บก่อน
แต่ว่าถ้ามองอ่า ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยนอกจากที่เล็บเนี่ยของคุณคุณป้าเนี่ยมีความผิดปกติที่เห็นได้ก็คือตรงผื่นประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เล็บคุณป้าที่เห็นเนี่ย
จะหนาปกติเลย
มีความหนาค่อนข้างมากมายนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีลักษณะผื่นแดงๆมีขุยร่วมด้วยจริงๆในกรณีนี้เราวินิจฉัยได้ไม่ยากเลยก็คือโรคสะเก็ดเงินที่เล็บ
ค่ะ
นะครับเขาเรียกโรคที่เล็บถูกต้อง
สะเก็ดเงินที่เล็บ
เล็บ
ครับคน
อ๋อ
ท่าน
คนทั่วๆไปเนี่ยคงรู้จักโรคสะเก็ดเงินมาบ้างสาเหตุที่ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคติดต่อไม่ได้เป็นเนื้องอกเนื้อร้ายหรือโรคอะไรทั้งสิ้นมันเป็นการอักเสบของผิวหนังแบบชนิดหนึ่งส่วนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องแน่นอนก็คือเรื่องของประวัติทางพันธุกรรมแต่พันธุกรรมไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่มี
อืม อือฮะ
ค่ะ
มันมันมีส่วนหนึ่งปรากฏอยู่ใช่ครับพันธุกรรมพันธุกรรมเนี่ยปรากฏอยู่จริงอันที่สองร่วมกับสิ่งแวดล้อม
แต่มาถึงเราเป็นอย่างเงี้ยเออ
อย่างเช่นสะเก็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยคุณป้าคันไหม
คันเป็นบางครั้ง
อ่าถ้าเกานี่แย่ทุกครั้งสะเก็ดเงินเนี่ยมันมีปรากฏการณ์หนึ่งเวลาคุณป้าเกาแคะถูเนี่ยนะฮะมันจะมีผื่นเนี่ยที่ลามขึ้นตามรอยเกาได้นะ
เกา
อ่าฮะ
ครับ สิ่งแวดล้อมอื่นเช่น เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ความเครียดอดหลับอดนอน
อืม
มีผลต่อตรงที่มัน
มีผลทำให้ผื่นเห่อขึ้นได้
อ๋อ
ยาบางชนิดได้การติดเชื้อบางอย่างได้นะครับที่สำคัญเราเจอตอนหลังๆนี่ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวที่
ค่ะ
มากเกินไป
อ๋อ
ของคุณชนิดาตอนนี้น้ำหนักตัวเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบหกค่ะ
อันนี้ชัดเจนว่าน้ำหนักเกินละ
อ่าเกินมากเกิน
น้ำหนักเกินทีนี้คือจริงๆเนี่ยเรื่องน้ำหนักตัวนี่ก็มีความสำคัญไม่น้อยไป
ค่ะ
อ่าฮะ
กว่ากันตอนหลังมันมีการ
โอ้มีผลยังไงกับสะเก็ดเงินครับ
คือสังเกตนิดนึงว่าคนไข้ไม่ไม่ทุกรายนะครับขอไม่ทุกรายแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้ที่มีสะเก็ดเงินที่ค่อนข้างมากรุนแรงเนี่ยจะมีน้ำหนักตัวที่ที่มากด้วย
อ่า
แล้วก็มีไข้ส่วนหนึ่งที่เมื่อควบคุมน้ำหนักตัวโดยการทั้งคุมอาหารก็ตามการออกกำลังกายก็ตามเนี่ย
ค่ะ
พอพวกนี้ดีขึ้นเนี่ยผื่นก็จะเบาลง ทีนี้หมอขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับอย่างคุณชนิดาเนี่ยมีผื่นที่ที่ที่มือที่เล็บ
ค่ะ
ครับเล็บ
ที่เล็บ
ขอโทษนะครับในสะเก็ดเงินจริงๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของปวดข้อได้
อ๋อ
นะครับขอดูที่หนังศีรษะคุณชนิดาขออนุญาตนะครับจะมีผื่นที่
อืม
เออเออเห็นเลยครับเออเออเออ
เป็นผื่นสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับ ที่อยู่ภายใต้ในหนังศีรษะ ทั้งที่ขอขออนุญาตคุณยดานะฮะเวลาเราดึงเนี่ยมันจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของผมร่วงใด
ค่ะ
อ๋อผมไม่ร่วงนะ
ๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยถูกต้องครับจะมีผื่นที่ซ่อนอยู่ตรงนี้
ครับเห็นเลยครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บ่อยมาก นอกจากปัญหาผิวหนัง ปัญหาเล็บเล็บนี่เจอได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนังศีรษะคนไข้ส่วนหนึ่งอาจจะมาได้เรื่องของปัญหารังแคก็ได้นะครับแต่พอตรวจไปตรวจมาอ้าวเป็นเรื่องของโรคสะเก็ดเงิน
อืม ผมสงสัยว่าสะเก็ดเงินมีกี่ประเภทเราเพิ่งได้ยินคำว่าสะเก็ดเงินมาเมื่อไม่กี่ปีนี้
ครับผม
มันมาได้อย่างไรแต่ก่อนเรียกอะไรยังไงครับ
ครับเมื่อกี้สะเก็ดเงินเนี่ยที่เป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งค่อนข้างจะสื่อความหมายมากเหตุผลเพราะว่าเวลาสังเกตลักษณะของขุยตัวเนี้ย
เป็นสะเก็ด
อ่าเหมือนเงินเลยนึกภาพเครื่องเงินออกไหมครับคือหมายถึงว่าเป็นเครื่องเงินที่มีประกายไม่ใช่ประกายสีขาวคล้ายเงินจริง
อ่ามันอันตรายส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไรครับ
อันแรกเนี่ยโดยสะเก็ดเงินเองเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุอะไรที่ถึงแก่ชีวิตหรืออันตรายมากมายส่วนใหญ่จะมีผื่นที่ดูไม่สวยงาม
ค่ะ
อือฮะ
มีผื่นคัน
อือฮะ
นะฮะ อาจจะปรากฏถ้ามากนะอาจจะเป็นเรื่องของข้อ นะครับชนิดรุนแรงเมื่อกี้คุณบ๊วยถามไม่กี่ชนิดใช่ไหมครับ
อืม
สะเก็ดเงินในทั่วไปอย่างที่คุณชนิดาเป็นเนี่ยชนิดที่เป็นปื้นหนา แต่ในความเป็นจริงอาจจะเป็นชนิดแบบตุ่มเล็กเหมือนหยดน้ำกระจายก็มีในบางรายจะเป็นตุ่มหนองก็มีหรือลอกไปทั้งตัวก็มีหรือเป็นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเท่านั้นก็มีแต่กลุ่มที่พูดมานั้นเจอไม่บ่อยนัก ส่วนนี้เราเจอจะเป็นแบบที่คุณชนิดาเป็นก็คือเป็นผื่นปื้นหนา
เป็นหนา
นี่นะ
ถามว่าโดยอันตรายไหมคำตอบคือไม่มี
ค่ะ
สังเกตจากระยะเวลาที่คุณเป็นผื่นเนี่ยเป็นสิบ สิบปีแล้ว
มีผลกระทบยังไงครับคุณป้าเวลาแบบตอนที่เราเป็นแบบเนี้ย
ถ้าอยู่ไกลบ้านแบบว่ามาหาหมอคนที่อยู่บนรถเขาก็อาจจะรังเกียจ
ครับ
อ๋อ
หมอหมอเคยเจอครับ
แต่ ค่ะแต่ถ้าตรงแถวบ้านก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าเข้าใจเขาเข้าใจแล้วหมอเคยเจอคนไข้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารเป็นแม่ค้าขายอาหารเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะโชว์มือได้เลยเพราะว่าทุกครั้งที่ตักแกงหรืออะไรเนี่ยลูกค้าก็จะมอง
เออ
จะมอง
อ๋อเห็นแล้ว
ถึงแม้เขาไม่พูดมารยาทดีแต่ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมันน่ารังเกียจมันติดต่อไหมนะครับเนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคติดต่อไม่ได้
เป็นเพราะอะไร
อ๋อ
เป็นเนื้องอกเนื้อร้ายหรือโรคอะไรทั้งสิ้นมันเป็นการอักเสบของผิวหนังแบบชนิดหนึ่งหมอแต่งกลอนแปดเอาไว้สะเก็ดเงิน
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
อ่าเราลองฟังดูนะครับ
เอ๊ะผม
ค่ะ
อันนี้คืออธิบายให้คุณชนิดา
เพิ่งผ่านวันสุนทรภู่ไปเองเชิญครับ
ใช่ครับอ่าโรคสะเก็ดเงินนะครับ
ค่ะ
สะเก็ดเงินผื่นสีเงินสื่อความหมาย ไม่เดียวดายคนมากมายเป็นคล้ายฉัน อยู่กันได้ไม่ติดต่อแม้ใกล้กัน ไม่ต้องหวั่นเป็นเนื้อร้ายเนื้อกลายเลย แม้เรื้อรังแต่ก็ยังมีความหวัง
อืม
ขอจริงจังมารักษาอย่าเมินเฉย หยุดแกะเก้าหยุดเบียร์เหล้าอย่างที่เคย โปรดอย่าซื้อยาเองเลยไม่ปลอดภัย อันตัวเราพฤติกรรมนั้นกำหนด สะเก็ดลดสะเก็ดเพิ่มอย่าสงสัย ดูแลตนให้ถูกต้องหากโรคภัยเราจะยิ้มด้วยกันได้สุขใจเอ่ย การรักษาเนี่ยเราก็คงต้องแบ่งความรุนแรงแบ่งชนิดของผื่นไปก่อนนะครับ
อืม
อย่างของคุณชนิดาเนี่ยเป็นผื่นจริงๆเราไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าจะมีผื่นในตัวใน
ค่ะ
อ๋อ มีที่ตัวด้วย
ที่ขาเนี่ยเยอะมากเยอะเลยเยอะกว้างมากเอาเรียกว่าเยอะเลยแหละนะ
อืมไม่ได้แขน
โอ้นี่นี่นี่โอ้
ครับ พอผื่นค่อนข้างกว้างรุนแรงเนี่ยชนิดของคุณชนิดาเป็นชนิดที่พบบ่อยก็คือเป็นแบบปื้นหนา
เป็น
คุณชนิดามีเล็บเห็นไหมครับเมื่อกี้เราได้โชว์กันแล้วนะครับมีปัญหาที่หนังศีรษะในบางรายเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องปวดข้อนะครับแต่
ครับ เพราะมันพออักเสบมากๆมีผลต่อข้อ
บางคนบางคน
ค่ะ
บางทีจะข้อจะมีความเขาเรียกว่าพิการคือผิดรูปไป
งอ หงิกเลยอ่า
นะครับอาจจะมีปวดอีกอันนึงที่ลืมนิดนึงบางคนชอบไปซื้อยากินเองโดย
เหมือนเป็น
อืม
เฉพาะประเภทสเตียรอยด์แต่เขาไม่บอกสเตียรอยด์จะมาในรูปยาลูกกลอนก็มีก็คือเป็นยาแนวพื้นบ้าน แล้วก็พอซื้อเสร็จเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันดูดีช่วงแรกเลย
อืม
ผื่นในยุบแบบชนิดอัศจรรย์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจะน่ากลัวมากตอนหยุดยานะฮะ
เออ ดื้อยาใช่ไหมอาจารย์
ก็จะเกิดผื่นที่เห่อกลับมารุนแรงกว่าเดิมบางครั้งกลายเป็นหนองเต็มตัว
ทำไมครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าจากหน้ากลมๆก็จะเปลี่ยนชื่อบางคนบางทีหมอแซวคนไข้เล่นนะครับกลายเป็นคุณจันเพ็ญไป เพราะว่าหน้าก็จะอ้วนกลมนับมีการติดเชื้อมีอะไรที่รุนแรงมากขึ้น
อืม
เหตุผลเพราะว่านี่เป็นสมบัติเฉพาะของสเตียรอยด์ในการลดการอักเสบแต่พอหยุดปุ๊บมันจะมีการเขาเรียก rebound คือการเด้งคืนกลับมาของผื่นที่มักจะรุนแรงกว่าเดิม
ถ้าเรามาหาหมอนี่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้กับคนไข้ยังไงคะ
คือ
อ่าคุณคำถามคือว่าถ้ามาหาจะแก้ปัญหาอย่างไร
ค่ะ
อันแรกเนี่ยดูความรุนแรงเป็นอย่างไรชนิดไหน
ครับ
ในกรณีของคุณชนิดาเนี่ยผื่นค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นการ
อืม
อืม
รักษาเนี่ยจะมีอันนี้ที่เป็นข้อบ่งชี้นะครับของการรักษาหนึ่งโดยการใช้ยารับประทานบางชนิด
ค่ะ
อันที่สองการรักษาโดยอุปกรณ์เครื่องมืออื่นเช่นการฉายแสงอาทิตย์เทียมลักษณะเป็นเหมือนตู้แล้วก็จะมีหลอดไฟประดิษฐ์อยู่รอบๆนี่ก็เป็นวิธีเลือกอันหนึ่งนะครับอันหนึ่ง
อืม
วิธีอื่นเช่นการใช้ยาฉีดแต่การใช้ยาฉีดเนี่ยมีราคาแพงมากถึงมากที่สุดเพราะนั้นการเลือกเนี่ยต้องขึ้นกับกรณีกรณีไปอันนี้เป็นรายละเอียดคงไม่เล่าให้ฟัง
อืม แล้วแต่คนไข้เนาะ
ฝ่ายบุคคลค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องครับแต่ถ้าผื่นไม่มากนักเราคงต้องรู้ว่าผื่นที่ไหนอย่างไรผื่นที่น้อยปุ๊บอาจจะใช้ยาทาบางชนิดนะครับหนังศีรษะเส้นผมอาจจะใช้เป็นแชมพูก็มีมียาหยอดก็มี
เออ เลือก
ส่วนครับส่วนที่ปัญหามากก็คือเรื่องของเล็บ
อยาก
ของเล็บเนี่ยสังเกตว่าแม้ไม่มีการอะไรอย่างที่ชี้ให้ดูนะครับแต่การรักษาถ้าเทียบกับส่วนอื่นของผิวหนังเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยากกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ เล็บอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเล็บเนี่ยเป็นส่วนที่ถือว่างอกได้ช้ามากพอสมควร
ครับ
จริงๆมันจะมีวิธีการรักษาอยู่บ้างแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผลไม่ไม่ค่อยจะดีนักเมื่อเทียบกับเรื่องของผื่นผิวหนังครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามนะครับ ถามว่าเป็นแบบนี้แล้วสามารถกลับไปเนียนเรียบเหมือนปกติได้ไหมครับ
ก็ต้องย้อนไปถึงต้นเหตุมันก่อนปัจจัยภายนอกเช่นความเครียดการอดนอนยาแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวถ้าควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีการใช้ยาสม่ำเสมอที่ถูกต้องและอยู่ในการควบคุมของแพทย์ที่มีประสบการณ์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
สามารถทำให้โรคนิ่งๆลงสงบหมอเจอคนไข้หลายรายนะครับที่สามารถแม้มีผื่นสะเก็ดสะเก็ดเงินจริงในช่วงแรกเนี่ยแต่ผื่นเนี่ยหายสนิทหรือเกือบสนิทใช้ว่าหรือเกือบสนิทหรืออาจจะเหลือร่องรอยนิดหน่อยแล้วถ้าคนไข้ปฏิบัติตัวมันขึ้นกับเรื่องพฤติกรรมเราด้วยนะครับการรักษานั้นอย่าเน้นเพียงแต่การให้ยาไปเท่านั้นเองจริงๆเราแรกเราเราต้องดูว่าเรารักษาโรคหรือเรารักษาคน
อือฮึ อา
ค่ะ
สิ่งที่ดีสุดคือรักษาทั้งโรคและคนไปพร้อมๆกัน
โอ้เยี่ยมเลย
ถ้าสงบได้ดีเนี่ยผื่นก็จะนิ่ง บางครั้งนิ่งเป็นปี เป็นหลายปีก็มี
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มีมุมมองว่าบางคนสมมติถ้าเกิดเป็นขนาดนี้ครับ
ครับผม
เราไปขัดออกได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนี้มีร้านสปาเอาน้ำมันมะพร้าวมามันแห้งดูเหมือนแห้งแก้ที่ แก้ที่ผิวแห้งคือเอาน้ำมันมะพร้าวมาหรือว่าไปแบบเอาสปาแบบใช้
ครับ
เขาเรียกว่าใยบัวขัดอย่างเงี้ยหายไหมครับ
ครับผม การถู การขัด การแคะ การทึ้ง การแกะ เป็นปรากฏการณ์หนึ่งทำให้ใส่สะเก็ดเงินเห่อได้ ถ้าคุณบ๊วยสังเกตง่ายๆเนี่ย ตำแหน่งที่กระทบกระทั่ง เช่นบริเวณข้อศอก ข้อเข่าที่กระแทกนะฮะ เป็นตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่สะเก็ดเงินเนี่ยจะขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือการถูแกะแคะไม่มีผลดีแน่นอน
ค่ะ
อย่าไปยุ่งเขาเลย
ส่วนเรื่องของน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ยุ่ง
ถ้าทาเฉยๆ นั่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปทึ้งไปทำอะไรต่อเนี่ย อาจจะมีผลดี เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นผิวแบบหนึ่ง
เออเออ
ก็คือน้ำมันมะพร้าวเฉยๆไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดร่วมกับการทึ้งขูดขีดแคะแกะ พวกนี้โทษนะฮะ เวลาแกะสนุกดี เพราะรู้สึกว่ามันมีอะไร โดยเฉพาะหนังศีรษะ
ค่ะ
เวลาไปแกะไปแคะมันจะสนุกมาก
ค่ะ ใช่
แล้วมีอะไรติดไม้ติดมือมาอันนี้ห้ามนะครับ
เนาะ พอแกะมันจะเป็นน้ำเยิ้มๆเหมือนน้ำเหลืองเราอะเยิ้ม
เป็นปัจจัยที่ทำให้ให้เห่อขึ้น
เยี่ยม
ออกมา
ได้มากดังนั้นถ้าคุณบ๊วยยิ่งไปแคะยิ่งไปแกะเนี่ย
เลย
ยิ่งทำให้เกิดการหลุดลอกนี่เร็วขึ้นหลายเท่า
อืม
แล้วสิ่งที่ได้มาก็ไม่ค่อยดีขึ้นกว่าเดิมแถมยังลามได้แน่นอนครับ
อ่า อ่า แสดงว่าเราต้องดูแลตัวเองเป็นสำคัญ
ต้องดูแลตัวเอง
หมอหมอรักษาตามอาการแต่ตัวเรารักษาตัวเองดูแลในเรื่องของชีวิตประจำวันขอบคุณคุณป้ามากนะครับคุณป้า
ค่ะ
ที่แบบเสียสละในการ ในการเป็นเคสตัวอย่างวันนี้เราได้ประโยชน์มากจริงๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ป้าสุดยอดครับขอบคุณหมอด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ